สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นช่วงบ่ายวันเสาร์ ที่ 3 มิถุนายนนะครับ ก็ครบ 1 สัปดาห์ ผมมีเวลาทำคลิปแค่สัปดาห์ละ 1 คลิปก็มีเวลาค่อนข้างจะน้อย แต่ก็จะสรุปภาพรวมให้ในแต่ละสัปดาห์เป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปนะครับ สัปดาห์นี้เราจะดูกัน 4 คู่นะครับ ทองคำ EU UJ แล้วก็ GA ส่วนน้ำมันเนี่ยผมเวฟไปก่อนนะเพราะว่าเวลาค่อนข้างจะน้อย ก็ถ้าอยากให้ดูน้ำมันเดี๋ยวจะทำเพิ่มให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตัวอัตราดอกเบี้ยก่อนนะ เพราะว่าตัวเลขมันเปลี่ยนไปนะครับ สัปดาห์ก่อนหน้านี้ความน่าจะเป็นจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% อยู่ที่ 64% นะ สัปดาห์นี้ตัวเลขล่าสุดของเมื่อเช้าที่เช็คมานะครับ มันลดลงแล้วนะครับ เหลือ 25% แล้วก็ความน่าจะเป็นของการคงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 75% จากสัปดาห์ก่อนหน้านี้อยู่แค่ 35% ตัวเลขนี้มันบอกอะไรก็คือ จากสภาพ ของตลาดแรงงานอเมริกามันยังแข็งแกร่งอยู่ แล้วก็ ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อ อยู่ในทิศทางขาลงงั้น ความน่าจะเป็นของการชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็เลยสูงขึ้น ซึ่งตัวนี้แหละมันจะไปส่งผลทำให้พวกสินทรัพย์เสี่ยงรวมถึง commodity currency มันได้ รับอานิสงส์ในเชิงบวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สกุลเงินที่เป็น risk currency อย่างออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวออสเตรเลียกันว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงจากตัวเลขจากกราฟของ GA นะครับ เดี๋ยวจะวิเคราะห์ตัวนี้ให้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปวิเคราะห์ทองคำนะครับ คือบทวิเคราะห์เนี่ยมันมีหลายคู่ เพื่อนๆเทรดคู่ไหนก็ฟังคู่นั้นนะครับ ไม่ต้องฟังทั้งหมดเพราะว่ามันจะใช้เวลาในการทำคลิปค่อนข้างจะ ยาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวรับแนวต้านทองคำก่อนนะครับ แนวต้าน ให้ไว้ 4 แนวพอนะครับ ใช้ major swing ขาลงตัวนี้นะครับ ลากเลยนะ แนวต้านที่เขากำลัง test แต่ไม่ผ่านคือ Fibo 38.2 นะ 1988 นะครับ ถัดไปจะเป็น 2006 2024 แล้วก็ 2048 นะครับ ให้หลายแนวนิดนึงนะ ส่วนแนวรับ ไม่นับ low เดิมนะครับ แนวรับเนี่ยก็ใช้ จริงๆผมใช้ minor swing กับ major swing คู่กันนะ ก็จะมี 1918 นะครับ Fibo 127 ของ minor swing ล่าสุดตัวนี้นะครับ แล้วก็ 1902 1881 แล้วก็ 1848 ครับ ตัวแนวรับที่แข็งแรงเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ 1900 ถึง 1902 นะ ที่ขีดด้วยเส้นสีเขียว 2 เส้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอ่าน indicator ในการที่จะหาจังหวะเข้าซื้อเข้าขายก่อน สัปดาห์ที่แล้วเราบอกว่าเราจะเข้าซื้อ แต่เข้าซื้อไปแล้วสิ่งที่เราจะต้องให้ความสนใจก็คือลักษณะการขึ้นมันขึ้นแบบไหน ถ้าขึ้นแบบช้าๆ อย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะไปได้ไม่ไกลหรอก เพราะว่า แนวต้านที่รอเขาอยู่คือประมาณ 1988 เป็นแนวต้านใหญ่นะครับ ที่เขา มีไส้แท่งเทียนตรงนี้ swing high swing low เพียบเลยนะแนวต้านนี้จะผ่านยากนิดนึงก่อน โอเค 4 ชั่วโมง Stochastic กำลังลงแต่ยังไม่ถึง oversold โมเมนตัมขาลงในวันศุกร์ค่อนข้างจะแรง ดังนั้นอย่าเพิ่งเข้าซื้อสวนนะครับ สัปดาห์หน้าต้นสัปดาห์ดูการชะลอกำลังของเขาก่อน ถ้าเขาเริ่มชะลอแล้วก็ปรับฐานขึ้นได้นิดนึงเนี่ยเขาก็จะโดนตกลงมาอีกรอบหนึ่ง เราอาจจะมีโอกาสได้เห็นโครงสร้างที่เป็น exaggerated divergence นะก็คือ low ใกล้เคียงกับ low เดิมนะครับ low ประมาณ 1937 เนี่ย แล้วก็ Stochastic ก็จะเริ่มป้วนเปี้ยนอยู่โซน oversold ส่วน MACD อาจจะต่ำกว่าศูนย์นิดหน่อย นั้นโครงสร้างตัวนี้เราจะได้เป็น exaggerated divergence เวลาที่ตลาดมันจะกลับทิศได้นะครับ มันจะเกิดโครงสร้าง classic divergence แล้วก็ตามด้วย exaggerated divergence ดังนั้นถ้าเราจะเข้าซื้ออย่างน้อยที่สุดก็คือรอประมาณตรงนี้แหละ 1937 ทีนี้ ถ้าจะเข้าซื้อโดยคาดหวังว่าเขาจะทำ swing higher low รอบที่ 1 เนี่ย ให้ไปดู 1 ชั่วโมงด้วยนะครับ Time frame 1 ชั่วโมงเราจะเห็นสภาวะตลาดที่เป็น convergence ชัดเจน แล้วก็ stochastic oversold ความน่าจะเป็นของมันก็คือเขาจะแค่ปรับฐานขึ้น แล้วก็ MACD ตัวนี้มันจะเริ่มเกลี่ยออก แล้วเขาก็จะโดนตบลงมาใหม่ อันนี้คือในเชิงเทคนิคถ้าเขาปรับฐานขึ้นแบบนี้เขาจะโดนตบลงมาใหม่ แล้วเพื่อนๆจะได้ Classic Divergence Time Frame 1 ชั่วโมง บวกกับ Exaggerated Divergence ถึงจะน่าเข้าซื้อ แต่ มีแต่นะ ถ้าเข้าซื้อแบบ Double Bottom แล้วเนี่ย ถ้าเขา break out break out low เดิมตัวนี้ครับ ลงมาด้วยแท่งเทียนสีแดงๆ อย่างเงี้ย เขาจะย้อนกลับขึ้นไป retest แล้วก็ลงต่อ ดังนั้น ถ้าเข้าซื้อแล้วเขา break out ก็ควรจะ cut loss อย่าปล่อยให้เราเสียหายเยอะนะครับ แล้วก็ดูท่าทีของตลาดว่าจะตามขาลงได้ไหม แต่ว่าอย่าลืมว่าแนวรับที่แข็งแรงอยู่ข้างล่างเนี่ยประมาณ 1,900 พอเขา break out แล้วก็ลงมาได้ต่ำกว่า low เดิมเนี่ย ตัว divergence มันจะเปลี่ยนจาก exaggerated divergence เป็น classic divergence นะครับ ตัวเนี้ยสมมุติเขา break out มานี่ปุ๊บ มาชนแนวรับตัวนี้ก็จะได้ classic divergence ที่ 2 แบบแยกลูกด้วย ดังนั้นโอกาสที่ตลาดจะโดน reject จากโซนนี้ก็จะมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะ ดังนั้นไอเดียในการเข้าซื้อมี 2 แบบ แบบที่ 1 ดูการชะลอกำลังแล้วก็คาดการณ์ว่าตัวนี้จะเป็น higher low ที่ 1 เพื่อที่จะปรับตัวเป็นสวิงขึ้น อย่างที่ 2 คือถ้าเขา break out ตัวนี้ลงมา เราก็จะไม่ตาม sell นะครับ เราจะดูว่ามีโอกาสที่จะเป็น Classic Divergence ไหม แล้วก็รอที่แนวรับข้างล่างประมาณ 1,900 ประมาณนี้นะครับ ส่วน sell ตอนนี้ไม่ค่อยแนะนำแล้วยกเว้นสาย Scalping Trade ที่เทรด time frame เล็กๆ 1 ชั่วโมง 30 นาทีอย่างนี้ก็ มีโอกาสกด sell ตามแรงโมเมนตัมขาลงล่าสุดในวันศุกร์นี้ได้นะครับ สรุปทองคำก็คือโดยปัจจัยพื้นฐานที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ถัดไปก็คือ ดอลลาร์มีแนวโน้มที่จะคลายกำลังได้จากความน่าจะเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย น้อย แล้วก็มีโอกาสที่จะคงดอกเบี้ยสูง 2. ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่จะออกมาในสัปดาห์ถัดไปถ้า ยังอยู่ในทิศทางขาลง อันนี้ดอลลาร์มันจะอ่อนค่าอยู่แล้ว 3. การเจรจาปรับเพดานหนี้มันผ่านไปแล้วนะครับ เหลือวุฒิสภาลงนาม ดังนั้น โดย fundamental บวกกับ technical ตัวนี้มันบอกว่า ในระยะถัดไปดอลลาร์จะกลับมาคลายกำลังได้เหมือนเดิมครับ ดังนั้นก็ทองคำในระยะกลางผมมองว่าหาโอกาสรอจังหวะเข้าซื้อนะครับ คราวนี้เรามาดู EUR USD นะครับ อัปเดตแนวรับแนวต้านก่อนนะครับ แนวรับสัปดาห์ที่แล้วเราเอาไว้ที่ 1.0644 อันนี้ใช้งานไปแล้วนะครับ เพื่อนใช้งานไปแล้วแต่ว่า ตัวเลขมันก็จะเพี้ยนไปนิดนึงก็ขยับลงมานิดนึงนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 1.0635 นะครับ ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นโลเดิม โลล่าสุดของเขาที่ทำไว้นะครับ อันนี้คือแนวรับที่ 1 แนวรับถ้าทะลุจากโลเดิมลงมาจะอยู่ที่ 1.060 1.055 แล้วก็ 1.050 นะแนวรับ 3 แนวนะครับ ส่วนแนวต้าน 1.081 1.086 แล้วก็ 1.091 นะครับ ส่วนทิศทาง indicator EU เราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วว่าเราจะหาจังหวะเข้าซื้อเท่านั้นนะ ก็เดี๋ยวไปดูกราฟ ใน 4 ชั่วโมงอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไป 4 ชั่วโมงมาดู Day 1 ก่อน Day 1 ก่อนหน้านี้เราคุยกันว่าตัว MACD ตัวนี้มันเป็น Hidden Divergence มันบอกว่าทิศทางของตลาดเนี่ยมัน อยู่ในโอกาสที่จะปรับทิศเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมนะเราก็เลยมองว่าเราจะหาโอกาสเข้าซื้อนะครับ โอเค อันนี้คือ swing Day 1 ส่วน swing 4 ชั่วโมงมันก็มี Classic Divergence เกิดจำนวนมากนะ ก็เข้าซื้อ ตัวเลขออเดอร์ที่ผมเปิดเนี่ยมันเป็น pending order ที่ผมตั้งไว้วันศุกร์ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องตามผมนะ เพราะผม ตั้งไว้วันศุกร์แล้วก็มาเกี่ยวในคืนวันศุกร์ ช่วงกลางคืนผมไม่ได้ดูกราฟ ก็เดี๋ยวต้องพิจารณาในสัปดาห์หน้าอีกทีเพราะว่าจากโมเมนตัมลงตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะแรงนิดหนึ่ง ว่าเขาจะปรับฐานแบบไหนแล้วค่อยพิจารณาออเดอร์ตัวนี้นะครับจะตามตัวนี้นะ Time frame 4 ชั่วโมง ตัว Classic Divergence ตัวเนี้ย มันถูกใช้งานไปแล้วนั้นเราก็จะลืมมันไปชั่วคราวก่อนนะครับ แล้วก็เห็นโมเมนตัมขาขึ้นในช่วงสัปดาห์ในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยค่อนข้างจะแรง แล้วก็โดนตกจากตัวเลข non farm payroll แนวต้านที่ดู แล้วจะทำให้เขาเสียทรงอันดับที่ 1 ก่อนเนี่ย เสียทรงขาลงนะครับ ก็คือประมาณตรงนี้ ซึ่งเขา breakout ไปแล้ว ตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นการลงมา retest ดังนั้นเราจะจับตลาดในสัปดาห์หน้าเหมือนทองคำครับว่าเขาเริ่มชะลอกำลังเมื่อไหร่ แล้วก็โอกาส ของขาลงล่าสุดตัวนี้มันจะเป็น higher low หรือมันจะเป็น double bottom higher low ก็ดีนะ คือถ้ามันไม่ลงมาถึง low เดิมมันก็จะเป็น swing up แต่ถ้ามันไม่เกิด higher low แล้วก็ลงมาเป็น double bottom ตัวนี้จะกลายเป็น exaggerated divergence ก็คือ classic divergence แบบยาวๆ ตามด้วย exaggerated divergence เป็น double bottom โอกาสตลาดมันก็จะกลับเป็นขาขึ้นได้ อันนี้คือความน่าจะเป็นโดยการอ่าน indicator จากตัว classic divergence กับ exaggerated divergence นะครับ คราวนี้มาดู สิ่งที่อยากให้ระมัดระวังในสัปดาห์หน้าก่อน ก่อนอื่นเดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ ผมตั้ง pending order ไว้ในวันศุกร์ ที่ตรงนี้มันเกี่ยวไปแล้ววันศุกร์แล้วก็ผมก็นอนไปแล้วก็เลยไม่ได้ไปดูมัน เดี๋ยวสัปดาห์หน้าต้องดูตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าดูโมเมนตัมขาลงแล้ว ต้องไปดูการปรับฐานของเขาในวันจันทร์วันอังคารอีกทีหนึ่งว่าเขาจะ มีทิศทางยังไงนะครับอันนี้อย่าเพิ่งตามผมนะ ผมไม่ได้เปิดเทรดแบบตอนตื่นอยู่มันตั้ง pending ไว้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะตามเดี๋ยวจะเสียหายนะ ดูสวิงตัวนี้ก่อนที่อยากจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก่อนที่ตลาดเขาจะกลับทิศเป็นขาขึ้นได้เนี่ย มันจะต้องเกิด expansion phase ก่อน expansion phase ก็คือ การปรับฐาน sideway ในลักษณะ sideway อยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ อย่างนี้เราจะเห็นว่าเขา break out low เดิม ลงไปแล้วก็ break out high นี้ด้วย แล้วก็ลงมา สุดท้ายมันไปจบที่ไหน จบที่ กลางดูครับปึ๊บ เนี่ยดึงมาที่ 50.0 ก็สภาวะตลาดแบบนี้มันบอกว่าถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้าออเดอร์นะครับอย่าเพิ่งเข้านะ รอดูท่าที ถ้าจะรอซื้อจริงๆเนี่ย ถ้าเขาสามารถปรับฐานลงมาได้ลึกกว่านี้นี่จะโอเคมากเลยนะ ทำไมถึงมองว่ามันมีโอกาสที่จะ ลงมาได้อีก จาก time frame 1 ชั่วโมงเราเห็น oversold จริง แต่ว่าโมเมนตัมมันลงค่อนข้างจะแรง ดังนั้น ความน่าจะเป็นของมันก็คือ ก็แนวรับใดแนวรับหนึ่งเนี่ยเขาก็น่าจะปรับฐานขึ้นไปได้ แล้วก็ลงมานิดนึงก่อน ได้ Classic Divergence Time Frame 1 ชั่วโมง แล้วก็ Time Frame 4 ชั่วโมงอาจจะทำ Higher Low อย่างนี้ตลาดก็จะมีโอกาสปรับขึ้นได้ ดังนั้นถ้าจะเข้าซื้อรออีกนิดนึงนะครับ รอให้เขาปรับฐาน Time Frame 1 ชั่วโมงให้เสร็จก่อน แล้วค่อยดูท่าทีว่าเขาจะเลือก Break Out 1.063 หรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะเข้าซื้อนะ แต่โดยส่วนตัว EU สัปดาห์หน้ายังไงก็เล็งจังหวะเข้าซื้อครับ แล้วก็อยากให้ระวังตัว Bear Trap ด้วย Bear Trap ก็คือ Break out low เดิมอย่างเงี้ยนะครับ คือหลอกเข้า sell แหละ แล้วก็ดันราคาขึ้น อีก pattern หนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆระมัดระวังช่วงสัปดาห์หน้าก็คือ expansion phase ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงในลักษณะแบบนี้นะครับ อยากให้ระวังตัวนี้ด้วยนะงั้นสัปดาห์หน้าอาจจะเป็นช่วงที่เทรดยากนิดนึง expansion phase บางทีมันใช้เวลานาน อย่างช่วงก่อนที่เขาจะปรับที่เป็นขาลงเนี่ยเขาเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงตั้งหลายรอบใช่ไหมครับ ก่อนที่จะเลือกทิศว่าจะเป็นขาลงนะช่วงนี้ก็จะอยู่ในโหมดนี้แหละ ก็จะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอาจจะทำ new high ด้วยทำ new low ด้วยนะครับ ให้ระมัดระวังประเด็นนี้นิดหนึ่งด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดู USDJPY นะครับ เอาแนวต้านไปก่อน 1 แนว 142.4 นะครับแนวต้านมันมาจาก Major Swing ขาลงตัวนี้นะครับ ที่กลางเพื่อนๆตัวนี้นะครับ มันเป็น Fibo 61.8 นะ ส่วนแนวต้านเล็กๆ ในสวิง 4 ชั่วโมงเนี่ย ก็ลองลงไปดูที่ 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใช้สวิงล่าสุดคือตัวนี้ปึ๊บกลางเลยครับ ถ้าเข้า breakout high เดิมประมาณ 140.9 เนี่ย แนวต้านที่น่าสนใจอยู่ที่ไหนก็จะมีFibo 127 นะครับ ประมาณ 141.6 ส่วน Fibo 161.8 142.4 เนี่ย มันไป confluence กันกับ Fibo 61.8 ของ Major Swing ขาลงด้วย ดังนั้นแนวที่ดูแข็งแรงของแนวต้านเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ 161.8 นะ ถ้าเลยจากนี้ขึ้นไปก็จะเป็น Fibo 200 ประมาณ 143.4 ถ้าจะเข้าแบบ swing trade ก็น่าจะรอที่ประมาณ 142.5 142.4 ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะรอตบ sell ถ้าเข้า breakout high นี้ไปได้นะครับ อันนี้คือแนวต้านก่อน ส่วนแนวรับ แนวรับก็เอาให้เส้นไปแล้ว แนวรับก็จะเป็น 137.9 นะครับ 136.6 แล้วก็ 135.4 ครับเอาแนวรับไว้ 3 แนวก็พอนะ อันนี้คือใน swing time frame 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับสัปดาห์ที่แล้วเรา เราดูโครงสร้างคาดการให้เป็น rising wedge น่าจะประมาณนี้ที่ขีดเส้นไว้ให้นะครับ เพื่อนๆลองกลับไปทบทวน ของสัปดาห์ที่แล้วดูนะ ก็คือคาดการให้เขาเป็น โครงสร้างที่เป็น rising wedge แบบแคบ แล้วก็ดูว่าเขาจะ break out ตรงไหน เพราะว่าลักษณะโครงสร้างที่มันใกล้เคียง rising wedge เนี่ย มันบอกว่าขาขึ้นมันเริ่มจะหมดแรงแล้ว ดังนั้นเราจะไม่ซื้อ เราคุยกันว่าเราจะตบ sell เท่านั้นนะครับสำหรับ UJ ในสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันไว้แบบนี้ แต่ว่าถ้ากด sell ไปแล้วเพื่อนๆลองดูนะ เพราะว่าลักษณะการลงของเขามันไม่ค่อยมีแรงนะครับ เอาภาพเล็กดูลงแบบนี้ มันลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นเป็นสวิง ถ้าลงแบบนี้มันเป็นแค่การปรับฐานเฉยๆ แล้วสุดท้ายมันจะดีดใหม่ ดีดขึ้นใหม่อย่างเงี้ย มันก็จะดีดขึ้นใหม่ แนวรับ มันอยู่ตรงไหนก็ลองกางตัวนี้ดูก็ได้นะครับ นี่แหละ มันเป็น minor swing คือแนวรับที่มันแม่นๆ ถ้าเราไม่ใช้ major ให้เรากาง minor swing แล้วก็ ดูแนวรับที่มันแข็งแรงอย่างตัวนี้เขาจะไม่ผ่าน 38.2 เลย ไม่ผ่าน แล้วก็ขึ้นใหม่ แต่จะให้ซื้อไหม ถ้าเป็น scalping trade ก็ซื้อได้ครับ จากโมเมนตัมของวันศุกร์ที่มันขึ้นค่อนข้างจะแรงอย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นถือนานหน่อยก็คงไม่แนะนำ สิ่งที่อยากจะให้ดูต่อสัปดาห์หน้าก็คือ การเริ่มชะลอกำลังของขาขึ้นตัวนี้ครับ มันจะเหมือน EU เป๊ะเลยนะว่ามันจะได้โครงสร้าง double top EU มันเป็น double bottom ใช่ไหมครับ ตัว UJ มันจะเป็น double top แล้วก็ตัว Stochastic มันควรจะขึ้นไป overbought ในขณะที่ MACD เนี่ยมันจะเปลี่ยนแบบนี้ แล้วเพื่อนๆจะเห็นโครงสร้าง Divergence 2 รูปแบบความน่าจะเป็นนะครับ รูปแบบที่ 1 คือ Exaggerated Divergence หรือ Double Top นะครับ ราคาใกล้เคียงเดิม แต่ MACD มันต่ำกว่าเดิมอย่างนี้นะครับ หรือกรณีที่ 2 Breakout High นี้ไปเลย ถ้า Breakout High เดิมของเขาที่ประมาณ 141 140.8 เนี่ย มันจะทำให้โครงสร้างตัวนี้เป็น Classic Divergence ที่แยกลูก ดังนั้นเวลาที่เขาร่วงเขาจะร่วงแรงนะครับ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงต่อให้ Breakout High เดิมตัวนี้อยากให้ระวัง Bull Trap EU เราระวัง Bear Trap แต่ว่า UJ ระวัง Bull Trap Breakout แล้ว สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องดูก็คือให้ราคาวันนั้นมันจบก่อน ค่อยหาโอกาสเข้าซื้อหรือเข้าขาย อย่า break out ปุ๊บแล้วตามเลยนะครับ ยกเว้น Scalping Trade เทรด time frame เล็กๆ อย่าง 15 นาที 30 นาทีอย่างเงี้ยเข้าตามได้ แต่ถ้า time frame 4 ชั่วโมงหรือ 1 วันเนี่ย ไม่ควรจะตามไปทันที ให้เขา จบวันก่อน คือถ้าเขาจบวันแล้วยังค้างราคาสูงกว่า high เดิมเนี่ย ก็ถึงจะพอมีโอกาสลงมา retest แล้วก็ไปในแบบ scalping trade time frame 4 ชั่วโมงอย่างนี้ก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าจะถือแบบยาวๆเป็นสัปดาห์เนี่ยก็ ให้ระวัง bull trap แล้วก็รอจังหวะตบ sell จะมีโอกาสได้กำไรเยอะกว่า อันนี้คือ UJ นะครับ คราวนี้เรามาดู GBP AUD นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฟัง UJ กับ EU ว่า Bull Trap หรือ Bear Trap มันเป็นยังไงให้มาดูคู่นี้นะ คู่นี้ครับ GA สัปดาห์ที่แล้วอธิบายว่าต่อให้เข้า Breakout High เดิมก็อย่าตามให้ระวัง Bull Trap อย่างนี้ครับคือ Bull Trap เนี่ย Breakout High นี้ปุ๊บ ตกลงมาต่ำกว่า High เดิมเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยคือ Breakout High นี้กิน SL ขา sell นะครับเนี่ยโดนกิน SL ไปแล้ว แล้วก็ตบทุบจากข้างบน เพื่อนๆที่เข้า ตามเทรนตัวนี้ก็ ไม่รู้พอร์ตทนไหวกันไหมก็คือ ลากลงมากิน SL ขา buy อันนี้คือ bull trap นะครับ ก็ส่วนใหญ่มันจะเกิดตรงประมาณแนวรับแนวต้านขนาดใหญ่ มันจะเหวี่ยงขึ้นทำ new high แล้วก็ตกลงมาแล้วก็ break out swing low ล่าสุดของเขาด้วย อย่างนี้ครับ break out นะ ก็สัปดาห์ที่แล้วคุยกันว่าระวัง bull trap แล้วก็ GA รอจังหวะตบ sell เท่านั้นน่าจะมีโอกาสเก็บกำไรได้ไกล สำหรับเพื่อนๆที่กด sell ไปแล้วสัปดาห์หน้าทำยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูการปรับฐานแล้วก็ retailing stop loss ถ้าเขาปรับฐานขึ้นช้าๆ แปลว่าเขาจะลงต่อแล้วนะครับ มันมี fundamental ที่เราจะต้องให้ความสนใจในสัปดาห์ถัดๆไปว่า AUD จะแข็งค่าต่อเนื่องได้ไหม อย่างแรกก็คือเขามีเรื่องของการประกาศดอกเบี้ยใช่ไหมครับ ไปดูตัวนั้นอีกตัวหนึ่งนะ แต่อีกตัวหนึ่งก็คือดูสภาวะตลาดหุ้นครับ ถ้าอัตราเงินเฟ้อโดยส่วนใหญ่มันลดลง แล้วก็ตลาดหุ้นเขียว รวมถึงทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเริ่มชะลอกำลังในเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ย แล้วก็ พวกสินทรัพย์เสี่ยงสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง ดอลลาร์มันเริ่มคลายกำลัง ตลาดหุ้นเริ่มกลับมามีแรงซื้อตัวที่จะได้ ผลพวงในเชิงบวกก็คือสกุลเงินที่เป็น risk currency อย่าง ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ก็จะอยู่ในทิศทางแข็งค่านะครับ อันนี้ก็ ติดตามปัจจัยของ Fundamental ในระยะยาวควบคู่กับ Technical Analysis นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่ามันจะแข็งค่าหรืออ่อนค่าเนี่ย เวลาที่เขา ทดสอบแนวรับแนวต้านมันก็จะมีการปรับฐานย่อตัวเป็นเรื่องธรรมดานะครับ คราวนี้มาดู แนวรับแนวต้านก่อนนะ สัปดาห์ที่แล้วเราเอาแนวต้าน ถ้าเขา breakout high เดิมเราให้แนวต้านไว้ที่ 1.916 คำถามก็คือ 1.916 มันมาจากไหน ก็ใช้ minor swing ตัว time frame 4 ชั่วโมงนี่แหละ หานะครับ ประมาณเอา 1.916 เนี่ยมันเป็น Fibo 127 ก็อยู่ในโซนนี้นะครับ แล้วก็ถ้า breakout high นี้ไปอีกก็จะเหลือ 161.8 1.93 แล้วก็ 1.948 นะครับ แนวต้าน 3 แนว ใช้งานไปแล้ว 1 แนวนะครับ เหลืออยู่ 2 แนวยังไม่ได้ใช้ มีโอกาสใช้ไหม มันก็ยังมีอยู่นะ เพราะว่าตัวเทรนของตลาดขาขึ้นยังไม่เสียทรงนะครับ เทรนตลาดขาขึ้นมันจะเสียทรงก็ต่อเมื่อเขา breakout โซนนี้ครับลงมาได้ ต้องปิดราคาต่ำกว่านี้ให้ได้ ขาขึ้นถึงจะเสียทรงโดยแท้จริง ถ้าเขาเริ่มชะลอกำลังแล้วก็เพื่อนๆเห็นตลาด sideway อยู่ในช่วงนี้ก็อาจจะไปอ่านตลาดช่วงนั้นอีกทีหนึ่งว่าเขา sideway เพื่อที่จะเบรกหรือเขา sideway เพื่อที่จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ไปอ่านกันอีกทีหนึ่งนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้ากด sell ไปแล้วก็ retailing stop loss นะครับ เพราะมองว่าในระยะยาวถัดจากนี้ AUD น่าจะแข็งค่าขึ้นแล้วก็สามารถเก็บกำไรที่เป็นขาลงได้นะครับ อันนี้คือ แนวต้านก่อน ส่วนแนวรับใช้ swing day ตัวนี้มันก็ค่อนข้างจะ ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแนวรับที่ ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ เพราะมันเป็นสวิงใหญ่นะ แนวแรกคือ 23.6 ตรงนี้ประมาณ 1.87 อันนี้คือแนวรับ แล้วก็ถ้าเราดูเนี่ยมันมี swing high swing low แล้วก็มีไส้แท่งเทียนหนาแน่นมากส่วนนี้ดังนั้นตรงนี้ เป็นแนวรับที่แข็งแรงแน่นอน ถ้าเขา มา test โซนนี้ยังไงเขาก็ต้องปรับฐานย่อ แน่นอน 100% ย่อแน่นอน แต่เราจะต้องอ่านตลาดก่อนว่าถ้าลักษณะการย่อมันขึ้นลงขึ้นลงแบบอืดๆแปลว่าเขาแค่ปรับฐานเพื่อที่จะ ลงต่อนะครับ นั้น พอถึงแนวรับตรงนี้ต้องอ่าน price action กันอีกทีนึงนะ แต่ว่าเอาแนวรับให้เพื่อนๆไว้ตรงนี้แนวที่1คือ Fibo 23.6 1.87 อันนี้คือดู minor swing ในกรอบ time frame day นะครับ แต่ถ้าจะดูแนวรับที่เล็กกว่านั้นก็ใช้ minor swing ล่าสุดตัวนี้ครับ กางเพิ่ม เดี๋ยวนะ อันนี้มันไม่ถึงยอดขยับนิดนึงนะครับ มันจะเป็น 1.87 ประมาณนี้นะ ถ้าเรากาง minor swing ตัวนี้ด้วย เราจะเห็นอะไรไหม เราจะเห็นว่าตัวนี้ครับ Fibo 78.6 กับ 23.6 มันซ้อนกันอยู่ ดังนั้นแนวรับโซนนี้ยังไงก็เป็นแนวรับที่แข็งแรงมาก ต่อให้โมเมนตัมเขาลงมาแบบนี้ พอถึงโซนนี้เขาจะเริ่มชะลอกำลังแล้วก็ปรับฐาน ดังนั้นถ้าเราอ่านตลาดตามอย่างนี้นะครับ ขา sell สบายใจแล้วหรือยังคำตอบก็คือยังนะครับ เพราะว่าแนวรับยังไม่ได้ถูกทำลาย แนวทรงขาขึ้นยังไม่ได้ถูกทำลาย แล้วก็ การปรับฐานสวิงที่เป็น Lower high ที่1เนี่ยมันยังไม่เห็นนะครับ ดังนั้นโอกาสที่ตลาดจะ มีแรงช้อนซื้อกลับเข้าไปเพื่อให้เห็น swing lower high ที่ 1 ให้ได้ก่อนแล้วตลาดถึงจะลงต่อได้ ก็ จบวิเคราะห์ GBP AUD นะครับ อันนี้ตามมาให้หลายสัปดาห์แล้ว นับจากช่วงถัดไปเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็น GBP AUD เริ่มกลับทิศเป็นขาลงนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องรออีกนิดนึง รอความชัดเจนให้เขา break out โครงสร้างขาขึ้นให้ได้ก่อนครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามมีคำถาม ก็ทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ ส่วนน้ำมันถ้าสงสัย ถ้าอยากทราบรายละเอียดเผอิญสัปดาห์ที่แล้วผมก็ไม่ได้ดูน้ำมันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้า ต้องการรายละเอียดก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆ ให้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ